สวัสดีค่ะ วันนี้มีไม้มาใหม่อีกแล้วนะคะ มาจากร้าน The Pastel Garden ของน้องมิ้นนะคะ ไม้มิ้นรอบนี้จะเป็นไม้เกาหลีหมดเลย คราวนี้ก่อนหน้านี้มีคน เข้ามาคอมเมนต์ใน channel ของเราเนาะว่าอยากให้เรา เล่าให้ฟังว่าปกติเวลาที่เรารับไม้นำเข้ามาเนี่ยเราจัดการกับเขายังไงนะคะ ก็ EP นี้ก็จะควบไว้ทั้ง Unbox แล้วก็ทั้ง Tip and Trick เลยก็คือจะบอกเกี่ยวกับวิธีการจัดการไม้นำเข้า ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะในความคิดมุกก็คือมุกรู้สึกว่าไม้นำเข้าอะ จัดการง่ายกว่าไม้ไทยเยอะด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งคือ ด้วยข้อบังคับในการนำเข้าอะเนาะมันจะต้องแบบ เป็นลักษณะเป็นไม้ bare root โดยธรรมชาติแล้ว <laughs> โดยทั่วไปแล้วจะต้องเป็นไม้ bare root ก็คือเป็นไม้ที่เปลือยรากมาโดยที่ไม่มีดินมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการเขาง่ายขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่ unbox กันก่อน แล้วก็เดี๋ยว unbox เสร็จก็จะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงต่อ แต่คงไม่ได้มีปลูกให้ดู เพราะว่าวันนี้เป็นลักษณะการ unbox เฉพาะกิจก็คือฝนมันจะตกมุกก็เลยต้องเอามาแกะบนบ้านอีกแล้วนะคะ อาจจะมีตัวป่วนมาวุ่นวายนิดหน่อยก็ ขออภัยล่วงหน้าถ้าเกิดมี ของตกมีอะไรบ้างนะคะ แมวอาจจะวุ่นวายนิดนึง ของน้องมินรอบนี้ มีที่ F ไป ล่วงหน้า นะคะ ก็คือเป็นต้นที่มุกฝากมิ้นสั่ง แล้วก็จะมีต้นที่ เราไปแย่ง F มาได้จากหน้าเว็บนะคะ ก็คือหน้าเพจของน้องมิ้น The Pastel Garden นะคะ ใครเอ่ย คูก้า พี่ก้า อย่าวุ่นวาย นี่แหละค่ะ เวลาเราขึ้นมา unbox กันบนบ้าน มันก็จะมี ไอเด็กพวกนี้แหละมาวุ่นวายนะคะ พี่ก้า เดี๋ยวจะ เอาต้นออกมาไว้ข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวมุกเอากล่องลงไปข้างล่าง นี่ของหมอมุกนะคะ บายน้องมิ้น ไม่ได้เอาให้พี่ก้าเล่น <laughs> เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ อ้าว มีของขวัญวันเกิดอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเพิ่งได้ของขวัญวันเกิดจากพี่ตุ๋ยวันนี้ได้จากน้องมิ้นนะคะ HBD ขอบคุณมากมาก เดี๋ยวมิ้นพี่สั่งมิ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ 3นะคะ รวมของขวัญวันเกิดด้วย 4นะคะ 5 6นะคะ 7 ทั้งหมด 7 ต้นก็คือมุกสั่งมิ้นมา 6 แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดที่มิ้นให้มุกอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็น 7 นะคะ ทำไมมีแมงหวี่ โอ้พี่ก้า ผู้ก้ามกระโดดเหยียบขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อน HBD เราเอาไว้หลังสุดเหมือนเดิมนะคะ พี่ก้าวอลแวร์อยู่บนหัวที่แบบเป็นเงาเงาไปไปมามาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากต้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะ ต้นนี้ดูมีโขด แอบชื้นนิดหน่อย น่าจะฝนตกตอนที่แฟดเอามาส่งให้เรานะคะ ชลบุรีฝนตกอีกแล้วค่ะ ตกทุกวันเลย นึกว่าหน้าฝน อันนี้ชื่ออะไรนะ Morning Light นะคะ คิดว่าน่าจะเป็น Morning Light เดี๋ยวมุกเอาให้ดูแสงชัดๆนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้ ดูแมวด้วยเลย พี่ก้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะลูก ดู Morning Light กันนะคะ สีสวยมากๆ โอเค ต้นต่อไปนะคะ ต้นที่2 เห็นไหมที่มุกบอกไม้เกาหลีมันจะมาอย่างนี้ ก็คือมันจะมาเป็น bare root นะคะ ก็คือไม้ไม่มีราก เอ้ย ไม้ไม่มีดินนะคะ มาเป็นเปลือยรากนะคะ Morning Light ไป1 ต้นไหนถ้าจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาชื่อจากเจ้ามินมาให้นะคะ ต้นต่อไปต้นที่2 อันนี้เป็น มันอ่านว่าดัตลียาหรือว่าดุตลียามุก ดุตลียามุกอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นกอใหญ่ที่เจ้ามินเอามา กอสวยมาก 1,800 ไม่มีตังค์ซื้อโชคดีที่มินมันเอามาแบบปาดแบ่งนะคะ ก็เลยทุกคนก็เลยได้กันอย่างทั่วถึง สวยมากๆ เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะยก ให้ดูนะคะ สวยมาก สวยเวอร์ อันนี้เป็นต้นที่2นะคะ 200 กว่าบาท น่ารักมาก เป็น ดูริยาในราคาที่แบบน่ารักน่ารักนะคะ มีแมวจะวุ่นวายกับเราตลอดเวลานะคะ ต่อไปต้นที่3นะคะ ซอน ซอน <laughs> ต้นที่3นะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไร ซอนเป็นแฟนคูก้านะคะ แต่ทำหมันไปเรียบร้อยแล้ว ลูลูนะคะ ลูลูหรือว่าลูลูนะคะ มาสวยมาก ฟอร์มสวยมาก มาเป็นแบบฟอร์มยังห่ออยู่ ยังไม่แผ่ออกนะคะ เดี๋ยวมุกให้ดูสี เห็นไหม เห็นสีเขาไหมคะ สวยไหมซอน สวยไหมลูก สนไม่สนใจ สวยนะคะ สวยมาก สวยมาก ดอกใหญ่นะ ดอกพอๆกับที่มุกได้จากร้านพี่อ้อรอบที่แล้วเลยนะคะ แต่รอบนี้ของพี่อ้อมาต้นเล็ก พี่อ้อก็เลยมีแถมให้ทุกคนกันไปด้วย ซอน 3ต้นแล้วนะคะ ต่อไปต้นที่4นะคะ ที่ชู่ชื้นน่ะ น่าจะโดนฝนมาแน่เลยอ่ะ พี่แฟด <coughs> พี่แฟดไม่ถนอมลูกหนูเลยอ่ะ แต่ก็เห็นใจเขานะคะ มอเตอร์ไซค์ตากฝนมาส่งของให้เรา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย จิ๋ว <laughs> อะไรเนี่ย ซอนนะคะ ซอนหน้า ซอนอย่าเหยียบโทรศัพท์แม่นะ อันนี้เป็นลอเรนซิสนะคะ จากที่มุกดูฟอร์มแล้ว ลอเรนซิสกับอซูริต้าคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าฟอร์มที่มาจากเกาหลีคือเหมือนฟอร์มที่ได้จากบ้านพี่ตุ๋ยมากๆ ซึ่งขอบของบ้านพี่ตุ๋ยมันจะเข้มกว่าลอเรนซิสปกติที่มุกมีอยู่อะนะ ก็เลยตอนแรกคิดว่าเป็นคนละตัวกัน แต่พอมาเห็นลอเรนซิสนำเข้าปุ๊บ โอเค มันเป็นฟอร์มไม้นำเข้านะคะ มันก็คืออซูริต้าเหมือนมาก เห็นไหม ถ้าแบบเป็นคนที่ตามไม้เราอยู่ตลอดจะรู้เลยว่ามันเหมือนมากนะคะ อันนี้เป็นลอเรนซิสนะคะ ต่อไปต้นที่5 ต้นนี้มุกชอบมาก เดี๋ยวเอาไว้หลังสุดนะคะ เป็นโพโตซีนาคริสตัลนะคะ ต้นนี้เป็นเดลูนะคะ จริงๆเดลูเป็นต้นที่มุกมีอยู่แล้ว แต่ว่าของมินที่มามันมีกระมาด้วย เดี๋ยวมุกให้ดู เห็นไหมคะ มันมีกระสีแดงๆมาด้วย ซึ่งเดลูต้นที่มุกมีอยู่มันไม่มีกระตรงนี้ เราก็เลยจะลองเอามา train ดูว่ามันจะ train ออกมาแล้วเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่มุกเคยบอกคือเดลูเป็นไม้ที่ไม่ชอบอากาศอบอ้าวเลย มันช้ำง่ายมากๆนะคะ เพราะงั้นใครที่รับเดลูล็อตนี้ไปก็แนะนำว่าหาตรงที่แบบลมโปร่งๆให้เขานิดนึงนะ เพราะว่าเดลูใบช้ำฉ่ำน้ำง่ายมากๆนะคะ โอเค ต่อไป โพโตซีน่านะคะ โพโตซีน่าคริสตัล ต้นนี้มิ้นได้มาต้นเดียว แล้วมุกเอฟทันพอดี <laughs> โชคดีมากๆ แล้วมันมาแบบใหญ่อลังการมากๆ เราจำได้ เพราะว่ามิ้นเอารูปให้เราดูแล้ว แล้วมันแบบ ใหญ่เวอร์ เห็นตั้งแต่ตอนที่ unbox แล้วด้วยนะคะ ทิชชู่มันชื้นนะคะ ใบฉ่ำไปนิดนึง ทิชชู่ชื้นจัดนั่นแหละที่มุกบอกนั่นแหละว่าพี่แฟลต เขาตากฝนเอาของมาส่งให้เราชลบุรีฝนตกอีกแล้ว สวยมาก สวยมากๆ สวยมากๆ แล้วดอกใหญ่มากๆนะคะ ไม้มินล็อตนี้สวยมาก จริงๆอยากไม่ใช่ล็อตนี้นะ ล็อตทุกล็อตเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ย มินเปลี่ยนสวนหรือเปล่าไม่รู้ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวมุกให้ดู โพโตซีนาคริสตัลนะคะ ใครสนใจก็แอบกระซิบน้องได้เผื่อว่ารอบหน้าน้องจะเอาสวนนี้มาอีกนะ คือมันสวย สวยมากเวอร์ ดูสีสิ เนี่ย เราจะพยายามขยับ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ข้างหลังคืออะไร อะไรเนี่ย นี่นะคะ ผมให้ดูชัดๆ สีชัดๆนะคะ ออกแดดให้ดู ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหลือสุดท้ายนะคะ ของขวัญวันเกิดที่เอมินส่งมาให้เราที่เราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร นางแอบบอกแล้วด้วยว่ามีเซอร์ไพรส์ เราก็แบบ เอ๊ะ ส่งอะไรมาให้นะ เป็นของขวัญวันเกิด ขออนุญาตฉีก HBD ออกนะคะ เพราะว่า ดึง ทิชชู่ไม่ออก ใครอ่ะ <laughs> ใคร เฮล่าเหรอ เฮล่าปะ ใช่ไหม มินมันคือเฮล่าใช่ปะ มีคนแอบเซอร์ไพรส์เรานะคะ เรานึกว่าจะเป็นต้นอื่น โอ๊ยเธอใบหักนิดนึงฉันเสียดาย เดี๋ยวฉันไปใช้แบบเจลแต้มสิวได้ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแปะๆกันไว้เดี๋ยวมันก็น่าจะฮิวนะคะ <laughs> มีคนเซอร์ไพรส์เราด้วยต้นนี้นะคะ ถ้ามุกเดาไม่ผิดจากฟอร์มคิดว่าน่าจะเป็นเฮรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องมิ้นจูบุจูบุ โอเค คราวนี้เรา unbox กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา ว่ากันต่อว่าหลังจาก unbox ปกติมุกทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นไม้ นำเข้าก็คือไม้นำเข้าส่วนใหญ่อย่างที่เราบอกคือมันมาเป็น bare root นะคะ มันก็มี2กรณีก็คือว่าถ้าเรา ตัดแต่งรากบ่อยๆ บางคนเขาก็จะมีว่า เอ้ย ฉันชอบรากแบบนี้นะ ฉันอยากให้มันเป็นอย่างนี้ ฉันก็จะตัดแต่งรากไป แต่ถ้าใครที่ยังไม่คุ้นไม่ชิน หรือว่าเรายังไม่ค่อยแบบตัดแต่งรากไม่เก่ง หรือยังไม่มั่นใจตรงปลูกได้เลยนะคะ อาจจะแค่เล็มๆ หรือไม่ก็ขูดๆเนี่ยรากแข็งๆพวกนี้ออก นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลงปลูกได้เลยนะคะ มันง่ายนะ เอาจริงๆ แต่ถ้าแบบชอบแบบว่าชอบตัดแต่งก็อาจจะเล็มๆจริงๆต้นนี้ลงได้เลยนะ ต้นนี้ไม่ซีเรียสเพราะตอรากมันแน่นมาก ก็จะมีแบบ อย่างเงี้ย รากตรงเนี้ยไม่สวยก็อาจจะมีปาดออกนิดหน่อย ปาดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปาดชึบตัดไอ้ตรงนี้ออกให้มันเป็นรากชมพูชมพูเนาะ แล้วก็ลงปลูกก็ได้ หรือใครขี้เกียจตัดก็ลูดนะคะ เนี่ย ลูดให้มันเป็นรากชมพูชมพูอย่างเงี้ย แล้วก็ลงปลูกก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยมุกไม่ชอบ อันนี้ก็คือการจัดการกับรากอันที่1 อันที่2ก็คือ หลัง เรา จัดการรากแล้วปกติโดยทั่วไปก็จะแนะนำว่าพักสัก1วันถึง2วันให้แผลมันแห้ง ถ้ามีสเปรย์เร่งรากก็หลังเล็มปุ๊บก็คือพ่นไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีสเปรย์เร่งรากก็คืออาจจะพักแผล1วันแล้วก็ลงปลูกได้เลย หรือว่าอาจจะ ดูว่า เราจะลอยรากอากาศไหม จะเลี้ยงรากก่อนไหม บางทีเราเลี้ยงเป็นรากอากาศก่อนก็ได้นะคะ ใช่ไหมซอน ใช่ค่ะแม่ คราวนี้ก็ อย่างต้นเนี้ย เห็นสีไหมคะ มุกจะไม่ค่อยชอบ เราจะไม่ค่อยชอบสีแบบ รากสีประมาณเนี้ย เราก็จะตัดนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นมุกมุกจะตัดสูงเลย ก็คือตัดให้ไอ้ตัวสีดำๆอ่ะ มันหมดเลยนะคะ ก็มุกก็คือจะตัดอยู่ประมาณนี้ ให้มันเหลือแค่ประมาณนี้ สำหรับ Morning Light นะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว น้องมินเพิ่งปาดมาก็สเปรย์เร่งรากล่อราก ใครจะล่อรากก็ล่อ ใครไม่อยากล่อรากจะปลูกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคำถามที่ว่ากี่วันถึงจะเริ่มรดน้ำนะคะ อันนี้คือจากการสังเกตนะ จากประสบการณ์ของเราเอง เรารู้สึกว่าประมาณ 2 อาทิตย์ รากจะเริ่มมาแล้วรากจะเริ่มค่อนข้างสวยพอที่จะดูดซับน้ำได้แล้วในความคิดเรานะคะ คือมุกชอบยกไม้ดูว่า ไม้มันรากมายังนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่เคยเห็นก็คือมุกจะตัดรากกุดเลย เพราะงั้นเวลาเรายกมันก็จะไม่มีปัญหา ว่าแบบดินมันจะซุยมันจะแบบเละเทะหรืออะไรยังไง มุกก็จะยกดูตลอด ก็ ระยะเวลาที่แนะนำให้เริ่มรดน้ำก็คือประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบ worry ว่าจะให้เขาหดน้ำอดน้ำให้มันหดให้มันทำฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยก็ยาวไปได้เลยบางทีเป็นเดือนด้วยซ้ำกว่ามุกจะรดสักทีหนึ่งนะคะ ก็ ลดปัญหาของการรากเน่าจากการที่รากยังไม่เดินแล้วเราแบบไปให้น้ำนะคะ ก็ประมาณนั้นจริงๆไม่มีอะไรมาก สำหรับการ train เริ่ม train เมื่อไหร่ บางคนจะบอกว่าให้ค่อยๆค่อยๆเอาออกแดด ค่อยๆ train ทีละนิดทีละนิดทีละนิด อันเนี้ยข้อดีของการค่อยๆ train ก็คือว่าไม้โดยทั่วไปอะค่ะเขาไม่ได้มีความสามารถในการป้องกันแดด ตั้งแต่เริ่มต้นหรือตั้งแต่เด็ก แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะการโดนกระตุ้นด้วยแสง แล้วก็กระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดสีกลุ่มที่เป็นแอนโทไซยานินที่เราเคยคุยกันไปแล้วอะเนาะ คราวนี้ เด็กๆเวลาที่เพิ่งออกมาจากกล่องบางทีมัน ซีดมันยืดมันจะยังไม่มีเม็ดสีที่ช่วยป้องกันแดด เพราะฉะนั้นก็คือค่อยๆ train ค่อยๆให้มันเริ่มมีเม็ดสี เมื่อไหร่ก็ตามที่ใบเริ่มขึ้นสีเริ่มเข้มขึ้นอันนั้นก็คือออกแดดได้นะคะ อันนี้ในกรณีทั่วไป แต่สำหรับมุกก็คือมุกอยู่กับไม้ทั้งวันเนาะ อย่างที่เราบอกคือเราเลี้ยงไว้ ซอนอย่ามาจิ้มของแม่ดิ คือสำหรับเราคือเราเลี้ยงไว้ ตรงที่ทำงาน เพราะงั้นมุกจะเดินไปดูได้ทั้งวัน เราก็จะยกหลบแดด ยกหาแดดของเราเรื่อยๆ ค่อยๆ train ทีละนิดทีละหน่อย แต่ว่ามุกจะเริ่มเอาออกแดดเลย เพราะว่ามุกชอบให้ไม้มันขึ้นสีเร็วนะคะ ระวังแค่อย่าให้ไหม้อย่างเดียว โอเคไหม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ จริงๆการจัดการกับไม้นำเข้าอ่ะง่ายมาก เพราะเราไม่ต้องมาวุ่นวายกับการเคลียร์ ดินเคลียร์รากอะไรเลย แค่ตัดแต่งให้มันสดขึ้นพ่นสเปรย์เร่งราก หรือถ้าไม่มีเร่งรากก็พักแผลแค่ประมาณวัน2วันแล้วเราก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ไม่ยากนะ ใครมีอะไรสงสัยก็ inbox เข้ามาถามได้ มันอาจจะไม่ complete เพราะเราไม่ได้ปลูกให้ดู แต่ว่าคิดว่าคงพอที่จะได้ concept ในการจัดการกับพวกไม้นำเข้านะคะ อันนี้ก็ขอบคุณไม้น้องมินด้วย ก็คือรับไม้มินมาพอดี แล้วก็จะทำคอนเทนต์เรื่องไม้นำเข้าพอดีนะคะ ก็ ลากันไปด้วยภาพ เดี๋ยวนะ ซอนหัวแม่ปะ หัวแม่ปะ ไอที่เกี่ยวอยู่หัวแม่ปะ ฮะ ลากันไปด้วยภาพซอนแล้วกันนะคะ เพราะว่า ซอนวุ่นวายมากนะคะ ใช่ไหมลูก ซอนวุ่นวายมากวันนี้นะคะอ่ะลากันไปด้วย จุ๊บ จุ๊บอีกที จุ๊บ <laughs> ลากันไปด้วยภาพไม้น้องมินละกันนะคะ วันนี้มากัน 2 4 6 7 ต้นนะคะ รวมต้นที่มินให้มาเป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะคะ เด็กคนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย